อันนี้แอบถ่ายให้ดูก่อน รถเข้าใหม่ นะครับ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> ไททันพลัสสีดำนะ ห้าแสนกว่าบาท ออโต้นะ เดิมๆเหมือนเดิมนะ หน้าหลังเดิมหมด สวยๆ นะครับ แอบถ่ายให้ดูก่อน ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ลงถ่ายรูปลงอะไรเลยนะ ไททันพลัสสีดำนะ ห้าแสนกว่าบาท อันนี้ก็แอบถ่ายเช่นกันนะครับ ฟอร์ดเข้าใหม่ ฟอร์ดเทอร์โบนะ ไม่ได้ธรรมดานะ ตัวธรรมดาไม่เอามานะ เอาแต่เทอร์โบมา สีเทาเข้ม สีเทาดำ นะครับ สีเทาดำ สี่แสนกว่าบาท ถูกๆ รถใหม่ล้านกว่าบาท อันนี้ตัวท็อปนะ ตัวท็อปนะ push start เนี่ย push start เห็นไหม push start สวยๆ ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย <laughs> นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย สี่แสนกว่าบาท สี่เก้าเก้าประมาณเนี้ยนะ เป็นตัว push start ไง มันก็เลยราคาสูงหน่อย ซี อาร์ วี เข้าใหม่ เข้าใหม่ ซี อาร์ วี แสนกว่าบาท แสนเก้า ปีศูนย์สี่นะครับ สวยเลี่ยมๆเลยรถเพื่อนเฮียนะ สวยเลี่ยมเลย นี่มาอย่างนี้เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างไปรอบมั้ง สวยๆ นะครับ เข้าใหม่ เข้าใหม่ เร้าใจ เร้าใจ สีบลอนด์ออโต้นะ อันนี้ก็เข้าใหม่ อันนี้ถ่ายไปยังเนี่ย จำไม่ได้แล้ว เทา สี่คุขับสี่ เอ้ย เออ ขับสี่ ขับสี่ สีเทาเข้ม นะครับ ขายดิบขายดี <coughs> นะ เจ็ดเก้าเก้า เหมือนเดิมนะ รู้สึกนะ ออโต้นะ ปีสองพันยี่สิบ นะครับ เจ็ดเก้าเก้า แอดลีด แอดลีด เจ็ดห้าห้า นี่แอบถ่ายให้ดู ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน <laughs> นะครับ แอบถ่ายให้ดู เทอร์โบ เทอร์โบ ไม่มีธรรมดานะ ไม่เอาธรรมดามา เอาเดอะเทอร์โบมานะ พอดีแบบ ติดแรงอะ ติดแรงนะครับ <laughs> สีขาว ปีประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย เทอร์โบ เทอร์โบ ยังไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ซูมนะ <laughs> ไม่ซูมให้ดูนะ ยังไม่ได้ล้าง เพิ่งเอามาเมื่อคืนเลยสดๆ สี่แสนกว่าบาทเหมือนเดิมนะ สี่ สี่แปดสี่เก้าประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น push start นะนะ ยังไม่ได้ดูแล้ว push start ป่ะ push start จะแพงหน่อย สี่แปดสี่เก้า ไปละ อ้าว อัปเดตสต็อก รถเข้าใหม่หลายคัน นะจ๊ะ อันนี้ออโต้ ห้าแสนหก Thunder จี ที ห้าสิบ Pro Thunder ออโต้ ห้าแสนหก มาแล้วปาเจโร่ แสน ล้านกว่าบาทล้านหน่อยๆนะครับ ขับสองนะ อันนี้ หน้าสองยังไม่ทันเดอร์ อันนี้อยู่ ห้าแสน สองนะครับออโต้นะ แอดลีด แอดลีดนี้ลงไปเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าป่ะ เจ็ดแสนห้านะ นี่ห้าแสนสอง นะออโต้นะนาวาร่าออโต้ เข้าใหม่อีกแล้ว <coughs> ซูบารุซูบารุ เข้าใหม่ สีขาวสวย นะครับ สีขาวสวย เก้าแสนสองคันนี้ C หนึ่งแปดศูนย์ แดดเปรี้ยงเลย อ้าวนี่คันนี้ ขายดิบขายดี สีน้ำเงินนะครับสี่แสนกว่าบาทออโต้ออโต้ จี ที ห้าสิบ <coughs> เกียร์ธรรมดานะคันนี้ เกียร์ธรรมดา สี่แสนกว่าบาท นี่ขับสี่ ขับสี่ เจ็ดเก้าเก้า ไททันขับสี่นะเจ็ดเก้าเก้าปีสองพันยี่สิบ เบนซ์ ปรับราคาลง <coughs> เหลือล้านหนึ่ง ปรับมาปรับลงมาแสนหนึ่ง ล้านหนึ่งเก้าเหลือล้านหนึ่ง สามร้อย อี สามร้อยบูเทค นะ มาดูกันได้ ปรับลงเก้าหมื่น บูเทค เอ็ม จี นะตัวท็อปสุด บี ที ห้าสิบ ทัน เข้าใหม่ Thunder เกียร์ธรรมดา ห้าแสนหน่อยๆนะครับ สวยไหม เบนซ์เฮีย หกแสนกว่าบาท นี่เข้าใหม่อีกคันหนึ่ง กำลัง clean up เลย นะครับ สวยๆ สวยๆเลยเห็นไหม กำลัง clean up เลย นี่เรา clean up เป็นอย่างนี้นะ ดูดฝุ่น clean up ฆ่าเชื้อโรคตากแดด นะครับ ตากแดดสองสามวัน ล้อสวย อันนี้สี่แสนกว่าบาท นะ สวยๆสวยๆ วันนี้เข้าใหม่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เข้าใหม่ โฟเรสเตอร์ เข้าใหม่ สวยๆ สีดำ นะครับ ราคายังไม่รู้เลย <laughs> มาดูกันได้ ราคา add ไลน์มาถามกันนะ เข้าใหม่เยอะมาก อี สามร้อย เก้าแสนกว่าบาท อี สามร้อย เก้าแสนเก้า นะครับ บูเทค ไฮบริด เอ เอ็ม จี เห็นไหมสวยไหม สวยจิ๊บ ซี แอล เอส เราก็มี นะครับ สองล้าน หนึ่งแสน นะครับ ตัวท็อปสุดมีซันรูฟด้วย เข้าใหม่เข้าใหม่ นะครับ ซี ดี ไอ นะคันนี้ สองล้านหนึ่งแสน หายาก มาดูกันได้นะ